สนับสนุนโดย True ดี แท็ก ห้าจี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
น้องคุณลูกชายเคนหน่อยลุคหล่อเท่ในชุดรอดอ
Dior Thailand แต่งตั้งตูต้นตะวันเป็น House Ambassador
แจ็คเชิญยิ้มสานฝันใส่ชุดแต่งงานหลังป่วยหนัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Good Morning Insight นะคะ Insight รับอรุณก็มารับอรุณไปพร้อมๆกับพวกเราสองคนเลยพระแพรนิวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ติดตามพวกเราได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Channel นะคะ หรือว่าจะเป็นทาง True Visions Now ผ่านแอปพลิเคชันของ True ไอ ดี ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ ข่าวแรกของมาแบบปลุกคุณผู้ชมด้วยความหล่อของน้องท่านหนึ่ง
อืม คือเมื่อกี้เห็นหน้านะเหมือนพี่หน่อยถอดวิก
เออ คือโตไวนะ
เหมือนเลยเหมือนแบบ
เหมือน เราเห็นเขามาตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะ
อืม
ตอนนี้น้องคุณนะคะลูกชายของคุณพ่อเคนแล้วคุณแม่หน่อยนั่นเอง
ค่ะ
โตแล้วโตมากแล้ว โตจนเห็นอีกทีคือใส่ชุดรอดอแล้ว
อืม
แล้วก็แฟนคลับกรี๊ดกราดหนักมาก เพราะว่าหล่อเท่คูลเหลือเกินจ้ะ
อ่ะ ดูเอาเถิด
เออ
พี่หน่อยถอดวิกที่แท้ทรู
ว่าเหมือนแค่ไหนนะคะ แต่เขาบอกกันเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อนะสำหรับน้องคุณคุณธรรม ลูกชายคนโตของเคนธีรเดชและหน่อยบุษกร หากใครติดตาม Instagram ของแม่หน่อยนะคะ ก็จะได้เห็นภาพความน่ารักของหนุ่มๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องคุณน้องจุนนะคะ ที่จะมีกิจกรรมเล่นกับพ่อเคนอยู่เป็นประจำ ทั้งกีฬาบาสเกตบอล ขี่จักรยาน เซิร์ฟบอร์ด แล้วก็อีกหลากหลายกิจกรรมเลยแบบที่หนุ่มๆเนี่ยเขาเล่นกัน ส่วนแม่หน่อยค่ะ ก็จะเป็นหน่วยเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกล่าสุดนะคะ แม่หน่อยขอเก็บภาพของน้องคุณลูกชายในวัย สิบห้า ปี ที่ตอนนี้ก็เข้าสู่วัยรุ่นตอนต้นเป็นที่เรียบร้อย อยู่ในชุดนักศึกษาวิชาทหาร หรือว่าชุดรอดอนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าเท่มาก หลายคนเห็นภาพของน้องคุณในชุดรอดอแล้วนะคะ ก็รีบเข้ามากดไลค์กันให้แบบรัวๆเลย พร้อมกับบอกว่าความหล่อเนี่ยเหมือนได้พ่อเคนมาเลย ส่วนรอยยิ้มก็เหมือนแม่หน่อยจริงๆค่ะ
เห็นไหม
เหมือนต้องยอมรับไว้ตรงนี้เหมือนเลย คือถอดแบบกันออกมาเลยทีเดียวเชียวอุ้ยแต่ว่าบ้าน <laughs> คุณดิฉันเดี๋ยวดิฉันลบภาพไม่ได้นะ <laughs> บอกว่า
เหมือนจริงคือหล่อแต่แบบคือแม่ก็สวยพ่อก็หล่อ่แต่แค่แบบหน้าไปทางแม่ไง
ใช อะ พี่หน่อยคือสวยแบบไทยๆไงน้องคุณก็จะดูหล่อแบบคมเข้มแบบไทยๆ
อ่า ใช่แล้วเขาบอกว่าลูกชายถ้าเหมือนแม่เนี่ยถือว่าราศีดีโหงวเฮ้งดีจ้ะ
อืม ถูกต้องผู้หญิงต้องเหมือนพ่อผู้ชายต้องเหมือนแม่
เออ ใช่ส่วนนิวเหมือนคนข้างบ้านจบ
เอ๊ะคุณยังไงฉันต้องติดต่อไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณแล้วนะ
<laughs> ไม่แน่ใจ ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะคะนี่เหมือนคุณพ่อคุณแม่โทรมาแล้วว่าเธอหน้าเหมือนใครกันแน่นะคะตอนนี้นะคะอ่ะไปต่อค่ะอีกที่อีกหนึ่งเรื่องนี้นะคะ
เออ
Dior Thailand ล่าสุดแต่งตั้งตูต้นตะวันเป็น House Ambassador ค่ะ หลังจากมีภาพการร่วมงานกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดตูต้นตะวันนางเอกสวยคิ้วแห่งซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาวนะคะ Boys เอ่อ Boys Over Flower ค่ะก็ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็น House Ambassador ของประเทศไทยก็เป็นของ Dior นั่นเองนะคะครอบคลุมทั้งเรื่องของแฟชั่น จิวเวลรี่ซึ่งตามข่าวระบุว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเธอก็เตรียมจะลัดฟ้าไปร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชัน Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ ที่งาน Paris Fashion Week ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ สำหรับตูต้นตะวันตันติเวชกุลนะคะปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีกำลังศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมทั้งเป็นน้องสาวแท้ๆของต้นต้นหนนะคะนักแสดงและมือกีตาร์วงมินส์ค่ะเดิมเนี่ยเธอเคยมีผลงานถ่ายแบบแล้วก็เล่น เอ็ม วี เพลงเหนื่อยใจของอิงค์วรันธรคู่กับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ก่อนจะได้รับการติดต่อให้มาสวมบทนำในซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลายแต่เธอก็ปฏิเสธไปจนกระทั่งสอบติดมหาวิทยาลัยและดูแลตัวเองก็เลยมีการตกลงรับเล่นค่ะ ปัจจุบันนะคะ Instagram ของเธอก็มีผู้ติดตามมากกว่า สี่จุดห้า ล้าน follower โดยหลังจากได้รับการแต่งตั้งให้เป็น House Ambassador ของ Dior Thailand ทางตู่ต้นตะวันเองก็ได้มีโพสต์เป็นภาษาอังกฤษบอกว่าดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Dior Thailand และรอที่จะได้พบกับทุกคนที่แฟชั่นโชว์ในกรุงปารีสฝากด้วยนะคะ แต่เธอหน้าเกาหลีเกาหลีนะคะเอาจริงแสดงว่าผู้จัดก็อยากได้เธอจริงๆถึงขั้นกระทั่งว่าอ่ะรอให้ไปสอบให้เสร็จก่อน
อืม รอ เนาะ
ให้ไปสอบติดก่อนแล้วค่อยถ่ายก็ได้อ๋อ
ดิฉันน่ะไม่อยากรู้เรื่องนี้เท่าไหร่อยากรู้เรื่องหัวใจของเธอมากกว่า
ค่ะ มันยังไงมัน
สรุปกับน้องริวเนี่ยมันยังไง
มีอะไรก็แซ่บ เอาล่ะ
เอออยากรู้อะ
โมโหอะไรก่อนเรานะโมโหอะไรก่อน
น้องริวอะน้องริวเขาหล่ออะเออเราก็อยากรู้ไงว่าเห็นเขาแบบมีการไปดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตด้วยกันออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแบบก็สนิทที่สุดก็ดูดูกันไปตรงสเปคดี
อืม อืม เออนะเธอดูเอือมเอือมแต่เธอกำลังจะมีบุตรเธอต้องพักก่อนนะ
เออ เออ อ่ะเมื่อกี้เป็น
ค่ะ
เมื่อกี้เป็น House Ambassador ของ Dior เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งสาวที่สวยไม่แพ้กัน
อื ม
คนคนนี้ก็เป็น
ค่ะ
Friend of the House Gucci เหมือนกันนั่นคือสาวใหม่ดาวิกานั่นเอง ล่าสุดก็เพิ่งบินลัดฟ้าไปกระทบไหล่คนดังมากมายนะคะ ไปติดตามกันหน่อยค่ะ ในฐานะที่เป็น Friend of the House Gucci ของประเทศไทยนะคะ ก็ทำให้ใหม่ดาวิกานะถูกเชิญไปร่วมชมโชว์ของแบรนด์ดังอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดค่ะ เธอถูกเชิญให้ไปร่วมชมคอลเลกชันโชว์ใหม่นะคะที่มีชื่อว่า Gucci Ancora ณ กรุงมิลานประเทศอิตาลี โดย Gucci Ancora นะคะเป็นคอลเลกชันแรกที่นับเป็นปฐมบทของ Creative Director คนล่าสุด อย่าง Sabato De Sarno กับการร่วมงานกับแบรนด์ดังอย่าง Gucci โดยในครั้งนี้ค่ะ ใหม่ดาวิกาได้สวมใส่ชุดจากคอลเลกชันล่าสุดนี้เลย นั่นก็คือ Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ มาในลุคมินิมอลนะคะ แต่ว่าก็คงไว้ซึ่งความเท่ กับ crop tank top สีดำ match กับแจ็คเก็ต monogram สีแดงหม่น ที่เป็น signature ของคอลเลกชันนี้ค่ะ เติมเต็ม total look นี้นะคะ ด้วยโลเฟอร์สีดำเสริมลุคให้เท่ แต่ว่าแฝงไปด้วยความเซ็กซี่เล็กๆ นอกจากนี้ค่ะ เธอก็ยังได้กระทบไหล่กับคนดังระดับโลกนะคะ อาทิเช่น Honey New Jeans Alaya Brass แล้วก็ Troye Sivan รวมไปถึงอีกมากมายเลยทีเดียว ย้อนกลับไปที่งาน Gucci Cruise สองพันยี่สิบสี่ Fashion Show ณ พระราชวังเคียงบกกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะคะ สาวใหม่ของเราก็ได้มีโอกาสเจอกับนักร้องดังของเกาหลีใต้อย่าง ไอ ยู ค่ะ แถมทั้งคู่เนี่ยยังได้รู้ว่าเกิดวันเดียวกัน ก็เลยทำให้มีช็อต ไอ ยู จุ๊บแก้มของสาวใหม่ออกมาให้แฟนๆได้เห็น ล่าสุดค่ะ ไอ ยู ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์นี้นะคะ ว่าใหม่ดาวิกาเนี่ยเป็นคนเดินเข้ามาทักก่อน และทักด้วยประโยคที่ว่าเธอกับฉันอายุเท่ากันนะ แล้วก็ยังเกิดวันเดียวกันด้วยไอยูก็เลยบอกว่าเพิ่งจะมีความสัมพันธ์แบบนี้ครั้งแรก วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเราทั้งคู่ เราต่างก็ happy birthday ให้กัน แล้วอยู่ๆอีกฝ่ายก็ยื่นหน้ามาหาฉันใกล้ๆ เอียงหน้ามาเล็กน้อย ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แต่ว่ามีภาพเข้ามาในหัวเหมือนจะเคยเห็นอะไรแบบนี้ในซีรีส์ต่างประเทศ นาทีนั้นก็ยอมรับว่ารู้สึกเขินแล้วก็ประหม่ามากๆค่ะ ได้รับจุ๊บจากไอยูจ้ะ
อืม
แบบว่าชายหนุ่มทั่วทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไทยหรือว่าประเทศใดๆก็ตามก็คืออิจฉาใหม่ดาวิกามาก
ค่ะ อืม
อยากจะเข้าไปสิงร่างเธอบัดเดี๋ยวนั้น
ใช่ไหม อืม เอาจริงๆนะน่าอิจฉาทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งไทย่และฝั่งเทศเลย
ใช อืม
นะคะอ่ะมากันที่โอ้โหบ้านนี้ต้องให้กำลังใจหนักมาก แต่ภายใต้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะต้องบอกว่าเขาเป็นคู่ที่กำลังใจเขาดีแล้วก็สู้สุดๆเลย
ค่ะ อืม
สำหรับคู่ของคุณแจ็คเชิญยิ้มและคุณหญิงนั่นเองนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ป่วยหลายโรครุมเร้ากันค่ะ ยังคงรักษาและประคับประคองกันไปอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับคู่ของคุณแจ็คเชิญยิ้มและคุณหญิงอภิสรา ทั้งคู่ก็จับมือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆดูแลกันในตอนที่เจ็บป่วย หลังจากพบว่าฝ่ายหญิงนั้นป่วยเป็นโรคกระดูกเปราะและคุณแจ็คเองก็ป่วยด้วยนะคะ เขาก็เป็นอาการปอดติดเชื้อนะคะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้ต่อสู้กับอาการป่วยกันมาจนตอนนี้มีอาการที่ดีขึ้นล่าสุดทั้งคู่ได้พากันไปถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะซึ่งเป็นรูปแต่งงานครั้งแรกในชีวิตโดยทั้งคู่เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งจริงๆแต่รู้สึกดีมากที่ได้ใส่ชุดแต่งงานสักทีมันเป็นความฝันของเราทั้งคู่หลังจากเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วลุงแจ็คเคยขอหญิงแต่งงานแต่ก็ไม่ได้แต่งเพราะว่าเรานั้นล้มป่วยกันทั้งคู่ต้องรักษาตัว แต่สำหรับแจ็คมองว่าเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องไกลตัวมากสำหรับผู้ชายอย่างตัวเองก็ไม่เคยคิดว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกันนอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้อัปเดตอาการป่วยของตัวเองนะคะว่าสำหรับแจ็คตอนนี้แข็งแรงดีหมอบอกว่าในปอดไม่พบเชื้อแล้ว ด้านหญิงตอนนี้รออาการรอการผ่าตัดนะคะถึงแม้ว่าสุขภาพจะยังไม่เต็มร้อยแต่ทั้งคู่ confirm ว่าสามารถทำงานได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องราวของน้องฟรีนสโรชากันบ้างค่ะก่อนหน้านี้นะก็มีประเด็นการถูกคุกคาม
อืม
คนที่แอบถ่ายเธอปีนไปบนตึกร้างแล้วกล้องแอบถ่ายเจาะมาที่ห้องของเธอเลยนะ
อุ้ยดูเป็น stalker อ่ะ
ใช่นะคะต้องจริงๆนะน่าจะจับเขาให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยแต่ตอนนี้ก็มีการแจ้งความไปแหละล่าสุด
ใช่ อืม
อย่างคุณเซนเนี่ยก็ออกมาอัปเดตในเรื่องของ แบบปัญหาที่เกิดขึ้นว่าตอนนี้จัดการไปถึงไหนรูปคดีเป็นอย่างไรบ้างในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นผู้บริหารค่ายนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้ค่ะก็เป็นประเด็นร้อนแรงสุดๆค่ะสำหรับกรณีนักแสดงสาวฟรีนสโรชาเธอก็ถูกคุกคามความเป็นส่วนตัวก็ทำให้ค่ายเนี่ยต้องออกมาดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุดล่าสุดทางด้านผู้บริหารค่ายอย่างหนุ่มเซนต์สุภพงษ์เองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อัปเดตในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนะคะบอกว่าตอนนี้ในคดีมีความคืบหน้าพอสมควรแต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีผลต่อรูปคดีแล้วก็อัปเดตไปถึงสภาพจิตใจของน้องฟรีนด้วยว่าตอนนี้น้องเนี่ยจิตใจดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
จริงๆเออผมแอบพูดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าแอบแอบถูกห้ามกับทางจริงๆมันมีความคืบหน้าพอสมควรครับแต่ยังพูดไม่ได้เพราะว่าของทางตำรวจขอไว้ว่าเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับในเรื่องของรูปคดีอะไรเงี้ยครับผมเลยสามารถพูดได้แค่ว่าเรามีการ follow ครับเรามีการติดตามเรามีการจัดการแต่ว่ายังพูดไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันต้องเป็นในตามรูปคดีครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะมันมีการสืบครับมันมีคนร้ายมีอะไรสืบซึ่งถ้าผมพูดออกไปอะไรเงี้ยมันจะส่งผลในเรื่องของการว่าจับคนร้ายไม่ได้หรือผลกระทบในการที่คนร้ายรู้ตัวก่อนอะไรเงี้ยทางตำรวจเองและทนายเองครับก็ก็ห้ามผมไว้ว่าเออไม่สามารถพูดผ่านสื่อได้นะแต่ว่าในเรื่องของการที่ไปตามจัดการเนี่ยผมก็วิ่งไปตามจัดการด้วยเหมือนกัน ดีขึ้นเยอะเลยครับดีขึ้นเยอะเลยครับจากวันแรกเองจนกระทั่งมีการคุยกันเราก็พยายามดูแลเรื่องสภาพจิตใจน้องมาตลอดอะไรเงี้ยครับน้องตอนนี้ก็สภาพจิตใจดีขึ้นเยอะครับ เป็นภาพยนตร์เองมันจะมี
นอกจากนี้ค่ะหนุ่มเซนต์เองยังเผยอีกด้วยค่ะว่าในส่วนของ part ผู้บริหารยอมรับว่ายากนะเพราะว่าต้องรับผิดชอบหลายอย่างมากขึ้นแต่ก็มีความคล้ายกับการเป็นนักแสดงเหมือนกันเพราะเหมือนเอาประสบการณ์จากตรงนั้นมาต่อยอดในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จค่ะ
จริงๆมันมันแอบคล้ายๆกันเหมือนกันครับมันเป็นเอาประสบการณ์มาต่อยอดแหละครับว่าเราเราทำนักแสดงเราจะได้เรียนรู้ว่าเออการที่เราไปนู่นไปนี่มันมีอะไรเกิดขึ้นมันเจออะไรบ้างแล้วพอเราเหมือนกับว่าพอมาทำเบื้องหลังเองเนี่ยมันคือการที่เหมือนกับเซตแหละครับ set set เรื่องราวของแบบการที่เราจะเซตต้องบอกอย่างนี้ดีกว่ามันคือหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งที่ปกติแล้วอะนักแสดงจะต้องมาอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ทุกคนฟังแต่เราเป็นพอเป็นเบื้องหลังเองอะครับเราคือเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อให้นักแสดงอ่านให้กับทุกคนฟังอะไรเงี้ยครับบทบาทมันก็เพิ่มมากขึ้นขึ้นมาอะไรเงี้ยครับยากเหมือนกันครับยากเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็จะต้องแบบว่ามันต้องเวทหลายอย่างมากครับการตัดสินใจเองการแบบว่าอย่างทำซีรีส์มันต้องหาทุนเนาะหาทุนเองหรือว่าการจะหาเรื่องหาอะไรมาทำอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีการใน part ของการบริหารที่มันก็มีความยากเหมือนกันหรือธุรกิจอื่นก็จะมีแบบมีความแบบว่าเออเราจะบริหารธุรกิจยังไงดีนะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะก็หวังว่าคดีของน้องจะคืบหน้านะเพราะว่าอยากให้เป็นคดีตัวอย่างนะคะไม่งั้นก็กลายเป็นว่าพอคิดว่าทำไปไม่มีใครจับอย่างเงี้ยเหมือนพวกเว็บพนันไงหรือว่าโดนโกงโน่นนี่นั่นทำไปไม่มีใครจับหรอกก็เลยทำกันไปเรื่อยๆ
อืม น่า ก็เกลื่อนขึ้นมาอีกอ่า
ใช่ นะคะ
ถูกต้อง ก็ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างแล้วกันเนาะ
อืม
มาที่อีกหนึ่งเรื่องที่ทำเอาแฮชแท็กแบบรักคนไม่ผิด
ค่ะ
รักแบมนี้ไม่ผิดเลยเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากในตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าล่าสุดเลยเนี่ยมีการชิง
อืม ค่ะ
ต้องเรียกว่าช่วงชิง
ช่วงจริงอะไร
สงคราม กดบัตรคอนเสิร์ต
อ่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เสมอ
การกดบัตรคอนเสิร์ตคือสงครามโลกครั้งที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
<laughs> เท่าไหร่ก็ไม่จบ
เท่าไหร่ก็ไม่จบ แล้วกว่าเราจะช่วงชิงบัตรคอนเสิร์ตมาได้มันยากเลือดตาแทบกระเด็น
ค่ะ อืม
แต่แฟนคลับของน้องแบมแบมนะคะ
ค่ะ
ที่เขาอุตส่าห์กดบัตรไปเพื่อจะไป World Tour ครั้งแรกของน้องเนี่ยกลับ
ค่ะ
รู้สึกว่าทำไมบัตรมันหมดเร็ว
อ่า
โซนที่ฉันจะกดทำไมมันหมดไวจังเลย โดยเฉพาะโซน
อืม
วี วี ไอ พี
อ่า
ฉันกดไม่ได้เลย แล้วสุดท้ายมีแบบบางคนที่กดได้เยอะเกินโควต้าที่กำหนด
อ้าว
แล้วก็ออกมา resale ในราคาที่แพงหูฉี่
อ่า
งานนี้น้องแบมแบมจะไม่ทนไปชมกันค่ะ เพิ่งประกาศเพิ่มรอบบัตรคอนเสิร์ตไปได้ไม่นานนะคะสำหรับศิลปินหนุ่มสุดฮอตค่ะแบมแบมกันพิมุกหรือว่าแบมแบม ก็อตเซเว่น ในคอนเสิร์ต World Tour เดี่ยวครั้งแรกในประเทศไทยนะคะกับคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสาม to สองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The First World Tour Arena ห้าสิบสอง in Bangkok ซึ่งล่าสุดเหล่าอากาเซ่ก็เพิ่งจะทำสงครามแย่งชิงการกดบัตรรอบสองกันไปอย่างคึกคัก แต่ปรากฏว่าแฟนๆหลายคนนะคะได้มีการโพสต์ระบายแล้วก็แจ้งปัญหาของการกดบัตรคอนเสิร์ตในครั้งนี้ว่าบัตรหลายโซนเนี่ยขายหมดอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะโซน วี วี ไอ พี ที่พบว่าบางคนนั้นสามารถกดบัตรได้เกินจำนวนที่ระบบกำหนด แล้วก็ถูกนำมาขายในราคาที่อัพสูงขึ้นเป็นเท่าตัว จากหลักพันเนี่ยกลายเป็นหลักหมื่นกันเลยทีเดียว ล่าสุดค่ะมีชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์ภาพที่มีคนขายบัตรคอนเสิร์ตเกินราคา แล้วก็กดบัตรมาได้เกินที่ทางเว็บไซต์กำหนดนะคะ โดยระบุข้อความว่ากดมาได้ยังไงคนเดียวขนาดนี้อ่ะ แล้วคนไปคอมเมนต์สนใจเต็มเลยใบละหมื่นแปดพัน ซึ่งแบมแบมเองนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่าเป็นไปได้ยังไงครับ นี่กดจริงเหรอ แล้วต่อมาค่ะหนุ่มแบมแบมก็ได้มีการโพสต์ข้อความ พร้อมทั้งแท็กไปหาถึงทางเว็บไซต์กดบัตรเลย ว่าพวกที่กดบัตร วี วี ไอ พี มาได้หลายใบควรเช็คนะครับ และแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใต้โพสต์อีกว่า ผมว่ามีคนในระบบของคุณเนี่ยแอบโกงการที่ศิลปินที่เราติ่งมาเนิ่นนานมา defend ให้เรามาปกป้องเรามาเรียกร้องสิทธิของเราคืนมา
อืม เออ เออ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 
มันเป็นอะไรที่หัวใจมันพองโตมากนะ
อ่า คัดค่ะพักซีนนี้ก่อน
เออ
นักแสดงท่านหนึ่งมากเลยเมื่อกี้
<laughs> ขอซีนขอแสงหน่อยสปอตไลท์ส่อง
เออ เมื่อกี้ไฟ follow เลยอะข้างล่างข้างมืดปุ๊บงี้เลยอะเออ
เออ
นะคะ แต่ก็ควรแหละที่จะมาตรวจสอบให้มากขึ้นเนาะเพราะไม่งั้นน่ะ
อืม
จริงๆนะวงการพวกแบบ Pop Mart อะตอนนี้กำลังมาเลย
เออใช่
พวกการ์ตูน figure ต่างๆ ที่เขาออกแบบกันอะไรอย่างเงี้ย
แน่เลยต้องมีนักหิ้ว
เออ แล้วคนที่ไปต่อแถวนะ เอาไม่ได้บูลลี่นะ
อืม
ทรงไม่เล่นเลย
ส่งไม่ได้เลย
ทรงน่าจะเล่นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตุ๊กตา
เออ
เลยล่ะ
แต่ไปต่อ
ต่อแถวช่ำพอเปิดปุ๊บวิ่งสับขาหักเลย
แล้วซื้ออย่างเดียวกันหลายๆอัน
หลายๆอัน
อ่า
แล้วก็โพสต์ผมมีใครครับบวกเลยห้าร้อยห้าพันเออ
resale จ้าเราไม่ใช่ไม่ใช่แค่บัตรเกาหลีที่ resale นะอย่างคอนเสิร์ตต่างประเทศที่มาเปิด
ค่ะ อืม
ทำการแสดงในบ้านเราอะอะอย่างแบบถ้ายกตัวอย่างจัสตินบีเบอร์ไหม
จ้ะ อ่า
ที่บัตรจากแบบหลักพันขึ้นไปหลักแสน
อืม
กระโดดข้ามหลักหมื่นไปอีกอะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้ช็อกเหมือนกันนะซื้อไม่ลงเลยอะ
โอ้ เนอะรู้ว่าเป็นช่องว่างในการทำมาหากิน
เออ
แต่ก็ลองทำมาหากินอย่างอื่นดูที่มันจะดีกว่านี้นะคะ
โน
เพราะว่าเนี่ยคุณแบบว่าสงสารคนที่อยากไปดูอะแล้วเขาไม่ได้ไป
เออเอารัดเอาเปรียบนะอันเนี้ย
ใช่ แล้วจะบอกคนโกงเยอะมาก
อืม
ถ้าสมมติจะซื้อจริงๆนะ แบบมีคนมาปล่อยต่อกรณีที่เขาไปไปไม่ได้ในวันนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย นัดรับเท่านั้นนะจ๊ะห้ามโอนก่อนแม้แต่บาทเดียวอืม
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ไปกันที่สาวโบเมลดาบ้างค่ะ ล่าสุดโดนดราม่าแบบว่า เธอนี่นะพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เอาที่เอาอย่างนี้
ทำไมเอามือไปถูฟันโอ้โห
เอ
ถ้าเป็นเรานะ
อ
หนักกว่านั้นอีกค่ะ ไปฟังกันดูค่ะ ดีนะเขาใช้นิ้วไปเหล่าจากอย่างอื่นนะคะทิชชู่ไงนะคะอ้าวออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการดูแลของหวานใจอย่างอเล็กธีรเดชค่ะโดยโบก็บอกว่าโอ้
เออ
happy นะได้ร่วมงานกันมากขึ้นต่างคนต่างก็สบายใจถ้าเกิดอะไรขึ้นนะตรงนั้นเขาก็จะช่วยเช่นลิปติดฟันเขาก็จะบอกให้ก่อนจะหันไปถามนักข่าวว่ามีลิปติดฟันไหมและเขาก็เออเอานิ้วเนี่ยถูบริเวณฟันนะคะที่มีลิปสติกเลอะอ่ะจากเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้คนไปคอมเมนต์บอกว่าก่อนออกสัมภาษณ์ดูความพร้อมด้วยค่ะเป็นห่วงเพราะคนดูเยอะขอโทษนะที่พูดแบบนี้น้องโบคนสวยงานนี้โบก็เลยเข้าไปตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าธรรมชาติของคนก็คือคนนะคะอย่า
อืม
perfect มากเลยมันจะไม่เป็นคนปกติคนไม่ปกติเยอะแล้วค่ะบางทีมันฉุกละหุกไงกำลังจะให้สัมภาษณ์บางทีไม่ได้มีทิชชู่จะให้ถกเสื้อมาแต่เสื้อยืมมาอีกเดือดร้อนอีก
อืม ไม่ได้ อะเอาจริงๆ ถ้าถ้าณจุดนั้นเป็นเราทิชชู่ไม่อยู่
เออ ค่ะ
ระหว่างเอาลิ้นไปเลียกับเอานิ้วมาถูเนี่ย
อืม <laughs>
นี่ว่านิ้วสุภาพกว่านะ
เนาะแล้วเขาหันข้างไปแล้วไงเขาไม่ทำอย่างเงี้ยเขายืมกล้องหน่อยนะคะแล้วก็อย่างเงี้ยเขาไม่ได้ทำอย่างเงี้ยเขาเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ทำไงเขาหันแล้วเขาเช็ดแล้วไม่ใช่ว่า
เออ
เนี่ยนะคะอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
ไม่ใช่มาแบบรูปปั๊บปุ๊บปั๊บต่อหน้าเราเออ
เออไอแบบเมื่อกี้ที่เราทำอ่ะเรียกว่าหยาบคาย
จริงๆก็เป็นปุปุถุชนคนธรรมดา
เออแล้วจะให้เขายิ้มแบบเหมือนพริกติดฟันเนาะมันก็ไม่จะดูละเออ
เออ มันก็ไม่ได้ไง เดี๋ยวรูปมันก็ไม่สวยเดี๋ยวก็จะมีคอมคอมเมนต์บูลลี่อีกว่าดูแลตัวเองก่อนออกกล้องด้วยนะคะ
งง ค่ะ
อย่างเงี้ย
เออหรือมันเป็นพริกติดฟันกับคุณโบอย่างเงี้ยมันก็เขินๆนะเออ
เออ เออบางทีก็เนาะ คอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตเราก็อย่าไปใส่ใจมากเลยนะ
ใช่ค่ะปวดหัวนะคะ
อ่ะ มาที่หนึ่งสาวใจบุญกันบ้างกับคุณศรีริต้านะคะ ล่าสุดทาง
ค่ะ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะ ได้มีการร่วมมือกันกับเธอแล้วก็จัดตั้งอนุสาวรีย์ไหมพรมแห่งความรักขึ้นมาค่ะ
อืม
นอกจากบทบาทนักแสดงและนักธุรกิจของวงการบันเทิงแล้วนะคะ ริต้าศรีริต้าก็ยังเป็นอีกหนึ่งนางเอกใจบุญที่คอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยู่เสมอ ล่าสุดเลยค่ะทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ โดยความร่วมมือกับริต้าศรีริต้าและดรเตยงาม ศิลปินหญิงจัดนิทรรศการอนุสาวรีย์ไหมพรมแห่งความรัก ผลงานศิลปะที่ถักทอไหมพรมเพื่อเป็นตัวแทนของเด็กๆผู้ลี้ภัยที่กำลังเผชิญวิกฤตทั่วโลก อีกทั้งนะคะศรีริต้ายังได้บอกเล่าเรื่องราวเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของการช่วยเหลือเด็กผู้ลี้ภัยทั่วโลกอีกด้วยค่ะ
เราได้อยู่ตรงนี้เราโชคดีที่เราได้รับโอกาส แล้วเราอยากจะให้โอกาส อยากจะสร้างโอกาสให้กับเด็กๆ เรามีหลายภาพมากที่ริต้าเห็นแล้วสะเทือนใจมากๆ ก็คือจะเป็นภาพเด็กที่ไม่มีพ่อแม่นอนอยู่แล้วก็แบบเรารู้สึกว่าเราคือช่วยมนุษย์ด้วยกันช่วยช่วยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวริต้าเนี่ยก็ได้ทำจากเล็กๆนะคะระดมทุนเล็กๆในประเทศไทยก่อนที่ริต้าช่วยการศึกษาของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำในมุมมองที่กว้างขึ้นด้วยในเรื่องการช่วยเหลือเด็กผู้ลี้ภัยจริงๆ เด็กบางคนที่สะเทือนใจมากไม่ได้กินข้าวเจ็ดวัน ไม่มีบ้านไม่มีพ่อแม่ การช่วยเหลือของริต้าไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย เราอยากทำบุญ แล้วเรารู้สึกว่าเราโชคดีที่เราได้โอกาส แล้ววันนี้เราอยากที่จะสร้างโอกาสและให้โอกาสให้กับเด็กๆ ทุกคนน่ะได้มีโอกาสหรือมีแสงสว่างหรือมีความหวังเล็กๆน้อยๆก็ดี
เหมาะสม เจ้าหญิงที่สุด
อืม รู้สึกเป็นเจ้าหญิงแล้วยังเป็นเจ้าหญิงที่ใจบุญใจงามอีกก็
อ๋อ ใช่
อ่ะถือว่าเป็นวิกฤตทั่วโลกเหมือนกันนะเรื่องของผู้ลี้ภัยนะคะยังไงก็ขอฝากวอน
อืม
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ให้ช่วยแบบ
อืม
เข้าไปดูในหลายๆประเทศละกันเพราะว่าไม่ได้มีแค่ประเทศที่แบบเหมือนเราเห็นกันจะๆว่าตรงนี้มีผู้ลี้ภัยจริงๆอีกหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศโลกที่หนึ่ง
ค่ะ
สอง สามเนี่ยมีทุกหย่อมย่าเลย
เนาะปัญหามันถูกซุกอยู่ใต้พรมนั่นเองนะคะปิดท้ายกันค่ะกับข่าวแซ่บอินไซด์นะคะนี่คือน้องปกป้องนั่นเองค่ะไม่ได้มาโชว์ความน่ารักเฉยๆแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
ช่วยคุณแม่ขายของอาจจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
มาค่ะเร่เข้ามาเร่เข้ามา วันนี้คุณแม่ต้นหอมมีของมาขาย
กลิ่นจะเป็นหอมอ่อนๆ แล้วก็น้ำหอมเป็นน้ำหอมจากฝรั่งเศส
แม่ค้าคนนี้เรียกว่าสุดปัง ขายอะไรก็หมด ขายอะไรก็กำไร แถม skill นี้ยังส่งต่อไปรุ่นลูกอย่างน้องปกป้อง
เช้าแล้วค่ะวันนี้วันอะไรวัน วันวัน
งานอีเวนต์ไม่สนลูกใครขอให้ได้ขายของไว้ก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกก็อิบชายแล้วก็ขาว
ครีมแม่ทาแล้วเป็นยังไงลูก
ขาวขาว
เอ่อ แต่เจว่าแม่ต้นหอมต้องฝึก skill การพูดพ่อค้าตัวน้อย ให้พูดชัดอีกหน่อย แบบนี้เจฟังไม่รู้เรื่อง
เช้าแล้วค่ะวันนี้วันอะไรวัน วันวัน Baby shark do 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 baby shark do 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 do.
เอ็นดู
ใจแล้วค่ะวันนี้วันอะไรวันนี้วัน
เออ เออ
ได้แค่นี้เหมือนกัน
ใช่นะคะ
<laughs> ยังฟังต่อไม่ออก
คุณต้องซ้อมไว้เพราะเมื่อคุณมีบุตรมีธิดาคุณจะต้องทำความเข้าใจภาษาเหล่านี้
เออ ดิฉันต้องฝึกหู
ทุกวันนี้นิวฟังออกเพราะว่าหลานพูดอย่างนี้มันเลยแบบเออได้ฟังบ่อยๆมันเป็นความจำเป็นดีกว่า
เออ คุณมีความสามารถนะ เออมันฟังยากเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย
เดี๋ยวฟังไปฟังมาจะชินแล้วเราจะเริ่มฟังคนปกติไม่รู้เรื่องละ
โอเคได้ เดี๋ยวอีกหน่อยดิฉันจะอัดเสียงลูกแล้วก็ส่งให้คุณแล้วก็บอกว่านิวช่วยแปลหน่อย
อ่ะ เป็นโดเรมอนคอย translate ให้หลานนะคะอ่าก่อนจากกันไปค่ะฝากช่องทางการติดตามพวกเรานะคะสามารถสมัครทาง
เออ
เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารผ่านทางมือถือได้เลยค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ